เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสีจำนวนคละก็คือจะมีจำนวนกับเศษส่วน เขียนรวมอยู่ด้วยกันจะเรียกว่าจำนวนคละนะคะ เราจะนับรูปที่ระบายสีเต็มรูปก่อนค่ะ 1 2 3 4 ระบายสีเต็มรูป 4 รูป ก็เขียนเลยค่ะ 4 ต่อไป นับส่วนที่ระบายสีค่ะ ที่ระบายไม่เต็มรูป นับเฉพาะส่วนที่ระบายสี 1 2 3 ระบายสี 3 ส่วนก็ได้ว่าเศษ 3 ต่อไปตัวส่วนเราจะนับทั้งหมดทั้งที่ระบายสี และไม่ได้ระบายสีค่ะ นับรวมกัน 1 2 3 4 แบ่งเป็นทั้งหมด 4 ส่วนเท่าๆกัน ก็จะได้ ส่วน 4 เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า 4 เศษ 3 ส่วน 4 ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสืออ่านจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนค่ะ ก็คือ 4 ต่อไปตัวที่อยู่ทางด้านบนเรียกว่าตัวเศษนะคะ ก็คือ เศษ 3 ตัวที่อยู่ทางด้านล่างเรียกว่าตัวส่วน ก็คือส่วน 4 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 4 เศษ 3 ส่วน 4